เว่ย อู๋เซี่ยน คุณชายแห่งอวิ๋นเมิ่ง ผู้ที่มีหัวใจที่แสนจะแข็งแกร่งดั่งหินผา และมีบ่าไหล่ที่กว้างที่คอยแบกเรื่องราวที่จะแสนสาหัสไว้บนบ่าของตัวเอง คุณชายที่ร่าเริงและแสนจะซุกซน แต่วันหนึ่งเส้นทางของคุณชายคนนี้ได้เปลี่ยนไป จากคุณชายเว่ยผู้แสนซุกซน กลายมาเป็นปรมาจารย์อีหลิงที่ทุกคนกล่าวขานเป็นระดับตำนาน จะต้องบอกว่าณนาทีนี้เนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักพี่นักแสดงสุดหล่อและมากไปด้วยความสามารถคนนี้ เพราะตอนนี้เนี่ยจ้านเกอของเราได้มีชื่อเสียงที่โด่งดังไปไกลมากๆแล้วค่ะ และมีแบรนด์ดังหลายแบรนด์นั้นจองตัว ซึ่งแอดเนี่ยรู้สึกดีใจและยินดีมากๆเลยค่ะที่วันนี้จ้านเกอได้ประสบความสำเร็จ และมีคนที่รักเขาอยู่ทั่วโลก เพราะแอดรู้จักจ้านเกอตั้งแต่ยังเป็นบอยแบนด์วง เอ็กซ์ ไนน์ แล้วค่ะ แล้วก็เคยดูซีรีส์ที่จ้านเกอแสดงมาก่อน อย่างเรื่องฮ่องเต้ที่รักนะคะ ที่มีพี่ๆวง เอ็กซ์ ไนน์ แล้วก็มีเจ้าลู่ซือนะคะ แสดงด้วยเป็นนางเอกนะคะ จะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยจ้านเกอก็แสนจะหล่อเท่เหมือนกัน เอฟ ซี ของจ้านเกอเนี่ยเรารู้กันดีนะคะ ว่าจ้านเกอเนี่ยเขาผ่านอะไรมากมายในวงการบันเทิงนะคะ เรื่องแย่ๆก็มีเยอะอะ ในตอนที่พี่เขาเนี่ยยังไม่มีคนค้นพบมากนักนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะทุกคน อย่างที่บอกค่ะ เพชรก็คือเพชรค่ะ ถึงแม้จะใช้เวลาในการเจียระไนนานหน่อย แต่เมื่อถูกเจียระไนเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้จ้านเกอของเราเป็นเพชรที่แสนสวยงามที่ถูกค้นพบเรียบร้อยแล้วค่ะ แอดพูดถึงจ้านเกอเยอะหน่อยนะคะ เพราะแอดเนี่ยดูผลงานของจ้านเกอมาก่อน แล้วก็คอยเอาใจช่วยพี่เขามาเสมอเลย ซึ่งในวันนี้เนี่ยแอดแสนจะภูมิใจและยิ้มแก้มแทบแตกทุกครั้งค่ะ ที่เป็น เอฟ ซี ของจ้านเกอมาตลอด หากใครเป็น เอฟ ซี จ้านเกอแบบแอดนะคะ แอดจะบอกว่ารักจ้านเกอเนี่ยไม่ผิดหวังแน่ๆค่ะทุกคน เอาละค่ะ มาเข้าเรื่องตัวละครของเรากันดีกว่า เว่ย อู๋เซี่ยน หรือเรียกง่ายๆว่าเว่ยอิง เป็นตัวละครที่แอร์เชื่อว่าต้องเป็นที่หนึ่งในใจของใครหลายๆคนแน่นอนเลยค่ะ โดยเว่ยอิงเนี่ยเขาเป็นคุณชายที่ฉลาดมากๆ มีไหวพริบดี มีความคิดนอกกรอบ ร่าเริงสดใส และเป็นเจ้าตัวดื้อค่ะ เว่ยอิงนั้นสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เพราะว่าเว่ยอิงนั้นเขาเป็นเด็กกำพร้า ไม่มีพ่อแม่ และคนที่เป็นตระกูลเว่ยเนี่ยก็หายไปหมดแล้ว เว่ยอิงเนี่ยเลยถูกรับเลี้ยงจากเจียงเฟิงเหมียนนะคะ คุณพ่อของศิษย์พี่และเจียงเฉิง เว่ยอิงเนี่ยก็เลยได้มาอยู่ที่ตระกูลเจียง เปรียบเสมือนคนในครอบครัวอีกคนหนึ่งเลย เว่ยอิงเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดรอบรู้ ช่างสังเกต เห็นได้ชัดเลยว่าในตอนที่ไปจับพรายน้ำกัน โดยเว่ยอิงเนี่ยได้สังเกตเรือที่มันจมน้ำลงไป นั่นทำให้เว่ยอิงรู้ได้ทันทีว่ามีพรายน้ำนะคะ เกาะอยู่ใต้ท้องเรือและทำให้เรือจม และจะบอกว่าความฉลาดของเว่ยอิงเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้หลานจ้านเนี่ยมีอาการสนใจเว่ยอิงขึ้นมาในตอนที่เว่ยอิงเนี่ยมาที่กูซูครั้งแรก ที่หลานจ้านนำศิษย์ตระกูลหลานที่เหมือนจะเป็นหุ่นเชิดเข้ามาเพื่อวิจัยอ่ะทุกคน แล้วเว่ยอิงเนี่ยก็บอกว่าคนนั้นเนี่ยเขายังไม่ตายหรอกนะ แต่เขาอ่ะเหมือนโดนวิชามารมากกว่า ทำให้หลานจ้านเนี่ยชะงักและเหล่มองเล็กน้อย แอดคิดในใจนะคะว่า หลานจ้านเนี่ยน่าจะคิดว่าคุณชายท่านนี้เนี่ยน่าจะมีของอยู่ ในช่วงที่มาเข้าเรียนที่กูซูหลานจ้านกับเว่ยอิงเนี่ยคือไม่ญาติดีกันเลยค่ะ เว่ยอิงน่ะพยายามจะทักทายหลานจ้านหลายครั้ง แต่ช่วงนั้นเนี่ยหลานจ้านเขายังไม่เปิดอันติรักเพื่อนสนิทค่ะ ก็เลยไม่สนใจ เว่ยอิงเนี่ยเป็นคนที่มีความคิดนอกกรอบนะคะ อย่างที่แอดบอก เป็นคนรักอิสระและไม่ชอบที่จะอยู่ในกฎเกณฑ์ค่ะ เราจะรู้กันว่ากฎบ้านตระกูลหลานมีเยอะถึง สามพัน ข้อ เว่ยอิงแค่มาครั้งแรกเนี่ยก็ทำผิดกฎไปแล้วประมาณครึ่งโหลนะคะ ถึงแม้จะโดนเข้าห้องปกครองบ่อยครั้ง แต่ถามว่าเว่ยอิงกลัวไหมคะ คำตอบก็คือไม่ค่ะ ความเก่งของเว่ยอิงนั้นมีส่วนทำให้เจียงเฉิงนั้นมีข้อเปรียบเทียบค่ะ อย่างที่รู้ว่าเจียงเฉิงเป็นอีกคนที่น่าสงสารและน่าเห็นใจมากๆ ต้องแบกคำว่าประมุขตระกูลเจียงคนต่อไปเอาไว้ เจียงเฉิงมักจะถูกกดดันอยู่เสมอจากผู้เป็นแม่นะคะ เพราะเขาก็มีความหวังว่าเจียงเฉิงเนี่ยจะต้องเป็นประมุขที่เก่งและดี สามารถปกครองตระกูลเจียงได้แบบดีอ่ะทุกคน และมักจะถูกเปรียบเทียบกับเว่ยอิงเสมอเลย ว่าทำอะไรเนี่ยก็ไม่เคยทำได้ดีเท่าเว่ยอิงเลย นี่เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่เป็นรูปแบบคำพูดนะคะ ที่จินกวงเหยาเนี่ยใช้ปั่นในตอนที่ปะทะกับเจียงเฉิงในในวัดนะคะทุกคน เว่ยอิงเนี่ยเป็นคนที่มีนิสัยที่ตรงไปตรงมาและมีความจริงใจสูงค่ะ คิดอะไรก็พูดแบบนั้น กล้าวิจารณ์แบบตรงๆ เหมือนในตอนที่วิจารณ์การสั่งสอนของตระกูลหลาน ว่าให้เลิกสอนพวกประวัติศาสตร์นักพรตและมาสอนในวิชาที่สามารถใช้ได้จริงๆดีกว่า นิสัยของเว่ยอิงเนี่ย ถ้าหากเขาเคยได้รับความช่วยเหลือจากใคร เขาจะตอบแทนบุคคลท่านนั้นเนี่ยเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะ ดูได้จากเคสของเวินหนิงและเวินฉิง สองพี่น้องที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เว่ยอิงเนี่ยตัดสินใจที่จะเดินเข้าสู่ทางมาร เวินหนิงเคยช่วยทั้งเว่ยอิงแล้วก็เจียงเฉิงเลยค่ะ นั่นทำให้เว่ยอิงไม่สามารถทำให้เวินหนิงกับเวินฉิงนั้นถูกหารเลขและถูกสังหารไปกับความผิดที่ตระกูลตัวเองได้ก่อไว้ได้ค่ะ เพราะทั้งคู่และชาวบ้านเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย อย่างที่เรารู้กันค่ะว่าเจียงเฉิงเนี่ยถูกทำลายจินตานโดยเวินจูหลิว และจินตานเนี่ยก็เปรียบเสมือนหัวใจอีกดวงหนึ่งของคนที่ฝึกวิชา ถ้าหากไม่มีจินตานเนี่ยคนคนนั้นก็เหมือนกับคนที่ไร้ประโยชน์ นั่นทำให้เจียงเฉิงเนี่ยแบบหมดอาลัยตายอยาก เพราะเจียงเฉิงเขามีหน้าที่ที่จะต้องขึ้นเป็นประมุขของตระกูลไงคะทุกคน แต่เว่ยอิงเนี่ยเขามองว่าเขาไม่จำเป็นต้องมีจินตานก็ได้ค่ะ เพราะเขาไม่มีหน้าที่อะไรที่จะต้องใช้มัน เว่ยอิงเนี่ยก็เลยวางแผนโดยให้เวินฉิงเนี่ยเป็นคนผ่าเปลี่ยนถ่ายให้ และโกหกว่าจินตานของเจียงเฉิงนั้นถูกฟื้นฟู แล้วผ่าสดด้วยนะคะ เพราะการเปลี่ยนถ่ายต้องตื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่สามารถใช้ยาสลบได้ แค่คิดภาพตามก็สยองแล้วค่ะทุกคน นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเว่ยอิงเนี่ยไม่สามารถพกกระบี่คู่กายอย่างสุยเปี้ยนได้อีกแล้วไงคะ แอดค่อนข้างที่จะนับถือจิตใจของเว่ยอิงมากๆเลยค่ะ ทุกสิ่งที่เจอมานั้นเรียกได้ว่าสาหัสอย่างถ้วนหน้า ถ้าพูดภาษาง่ายๆ เว่ยอิงก็คือคนหนึ่งที่โดนสังคมบูลลี่แล้วทำการจบชีวิตตัวเองด้วยการโดดหน้าผาค่ะ เพราะความสูญเสียที่มันเข้ามาเยอะเกินไป เว่ยอิงก็เลยเลือกที่จะจบชีวิตตัวเองเพื่อจบเรื่องราวทุกอย่าง แอดคิดว่าเว่ยอิงเนี่ยน่าจะคิดว่าเรื่องทั้งหมดตัวของเขาเองเนี่ยก็เป็นคนเริ่มเอง ก็เลยจบแบบปิดสวิตช์เลยค่ะ การที่เว่ยอิงถูกใส่ร้ายใส่สีใส่ไข่โดยพวกที่เรียกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนดี ถูกเกลียดชังมาตลอดเป็นระยะเวลา สิบหก ปี เป็นปรมาจารย์อีหลิง ตัวร้ายที่ผู้คนกล่าวขาน ข้าได้ยินมาว่า เขาลือกันว่า เขาว่ากันว่า เว่ยอิงเนี่ยได้ยินคำเหล่านี้มาโดยตลอด แต่ที่แอดบอกว่าแข็งแกร่งเนี่ยก็คือการที่เว่ยอิงเนี่ยปล่อยเลยตามเลยค่ะ และไม่อธิบายตัวเองแม้แต่นิดเดียว เพราะเขาเนี่ยคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องมานั่งอธิบายให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจในตัวของเขา อธิบายไปก็เหนื่อยฟรี ก็เพราะว่าก็คงไม่มีคนเชื่อนะคะ การที่ได้ยินคนอื่นนินทาตัวเองในทางที่ผิด และไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ย แต่ไม่เข้าไปอธิบายและแก้ต่างให้ตัวเองเลย นั่นคือความแกร่งและเก่งที่แท้จริงนะคะทุกคน ซึ่งถ้าเป็นแอดโดนขนาดนี้เนี่ย จิตใจก็คงแตกสลายกลายเป็นฝุ่นไปแล้วอะ โหดร้ายเกิน แต่ก็ยังดีนะคะ ในวันที่เว่ยอิงเนี่ยไม่เหลือใคร แต่ก็ยังมีเพื่อนรู้ใจอย่างหลานจ้านเนี่ยอยู่คนนึง เว่ยอิงก็เลยคิดว่าในช่วงเวลาที่มันโหดร้ายเนี่ย แต่ยังมีสหายรู้ใจไว้เพียงหนึ่งก็เกินพอแล้ว ด้านความสัมพันธ์ของเว่ยอิงที่มีต่อหลานจ้านเนี่ยก็คือเว่ยอิงเนี่ยเป็นคนเข้าไปวอลแวร์หลานจ้านก่อนนะคะ เป็นไอเต้ากวนใจทำให้คุณชายรองหลานผู้เงียบขรึมมีอาการโมโหขึ้นมาได้ทำให้หลานจ้านเนี่ยดื่มเหล้าได้ถึงแม้ว่าจะจอกเดียวจอดก็ตาม ทำให้เห็นมุมอื่นๆของหลานจ้านที่คนอื่นเนี่ยไม่สามารถเห็นได้อะค่ะ แต่มีตัวของเว่ยอิงเนี่ยคนเดียวที่เห็นก็คือมันเฟี้ยวนะทุกคนเหมือนเป็นคนที่ถูกเลือกให้เห็นน่ะ เว่ยอิงนั้นเริ่มเฟดตัวออกห่างจากหลานจ้านในช่วงที่ตัวเองเนี่ยเริ่มเข้าสู่ทางมารค่ะ เพราะเว่ยอิงเนี่ยก็รู้อยู่แก่ใจค่ะ ว่าจุดจบ และมันเนี่ยจะต้องมีสิ่งตอบแทนที่เป็นราคาที่สูงอะทุกคน ด้วยความที่เป็นห่วงก็เลยทำเป็นเมินไปเลยค่ะ และนี่แหละค่ะ หลานจ้านได้เปิดอันติ เป็นห่วงสหายสนิทเนี่ยก็ตอนนี้แหละค่ะ เป็นคนเข้าหาเว่ยอิงแทนค่ะ ด้านความสัมพันธ์ของเว่ยอิงกับเจียงเฉิงเนี่ยก็คือพี่น้องที่ไม่อาจอยู่ด้วยกันได้ ตัวของเจียงเฉิงเลือกที่จะปล่อยเว่ยอิงให้ไปตามทางของตัวเองดีกว่า แบบว่าจะเกลียดเว่ยอิงเนี่ยก็ไม่สามารถเกลียดได้ เพราะเว่ยอิงก็คือคนที่ช่วยเหลือตัวเองไว้ แต่จะถ้าจะกลับให้ไปสนิทเหมือนเดิมเนี่ย มันก็เจ็บปวดเกินไป งั้นพวกเราก็แยกกันไปในตามทางเดินของเราดีกว่า นั่นคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว ประมาณนี้ค่ะทุกคน เว่ยอิงเนี่ยเขารักคนบ้านตระกูลเจียงมากๆนะคะ ถ้าพูดง่ายๆก็คือคนตระกูลเจียงเนี่ยเป็นคนที่ให้ที่พักพิงเว่ยอิง และเลี้ยงดูจนเว่ยอิงนั้นเติบโต เว่ยอิงเนี่ยรักศิษย์พี่และเจียงเฉิงมากๆค่ะ เราจะเห็นได้บ่อยๆว่าเว่ยอิงเนี่ยทะเลาะกับคุณชายจินพี่เขยของตัวเองเนี่ยบ่อยมากเลย เพราะตอนนั้นเนี่ยคุณชายจินเขายังเปิดโหมดซึนอยู่ค่ะ และปากเสียใส่ศิษย์พี่หลายครั้ง เว่ยอิงก็เลย ทนไม่ได้ก็เลยเข้าไปวางมวยค่ะ ในตอนศึกสุดท้ายเว่ยอิงยังควบคุมไม่ให้พลังทำร้ายคนตระกูลเจียงเลยค่ะ และการสูญเสียศิษย์พี่ไปนั้นทำให้สุดท้ายแล้วเว่ยอิงตัดสินใจ ไปที่หน้าผาและทำการจบชีวิตตัวเองลง เพราะอาจจะคิดว่าคนที่เขารักและรักเขาเนี่ยได้สูญเสียไปหมดสิ้นแล้ว เลยทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบลงเพียงเท่านี้ดีกว่า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตัวละครเว่ยอู๋เซี่ยน จริงๆมีรายละเอียดเยอะกว่านี้มากเลยพูดวันหนึ่งก็ไม่รู้จะหมดไหมนะคะทุกคน เป็นตัวละครอีกตัวที่แอดเนี่ยรักมากเลย และเรื่องนี้เนี่ยจ้านเกอเล่นประกบคู่กับหวังอี้ป๋อ เคมีเคใจอะไรแบบเนี้ยคือมันดีมากๆเลยทุกคนชอบมากๆ จะบอกว่าแอดเนี่ยภาวนาทุกวันเลยนะคะ ว่าให้สองคนนี้เนี่ยกลับมาเล่นซีรีส์ด้วยกันอีกครั้งค่ะ อยากเห็นโมเมนต์แบบน่ารักน่ารักเหมือนดูในเบื้องหลังของปรมาจารย์นะทุกคน ไม่ต้องเป็นซีรีส์มิตรภาพก็ได้ เป็นซีรีส์อะไรก็ได้ แต่ขอให้เล่นอยู่ในเรื่องเดียวกัน อยู่ในกองเดียวกัน เพราะความสามารถของเรานะคะ เหล่า shipper น่ะ เดี๋ยวก็จับผิดมาจับโมเมนต์แล้วก็เก็บมาฟินได้เองค่ะทุกคนแอดเชื่อ แล้วแอดก็เชื่อด้วยว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีค่ะ เราจะต้องรอกันต่อไปค่ะทุกคน สักวันหนึ่งเนี่ยความฝันของเราเนี่ยมันจะเป็นจริงค่ะแอดเชื่ออย่างนั้นค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของแอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ No Why No Life เพราะชีวิตขาดเรื่องวายไม่ได้ ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะทุกคน